สวัสดีครับพบกับเราในช่องพลายทองคำนะครับ ตัวนี้หลังจากช้าง เจ๊เฮียงได้เลี้ยงช้างได้เจค่าขนมช้างไปแล้วทีนี้เหลืออ้อยครับ ก็ให้ควานช้างมา แบ่งเอาอ้อยกันนะครับนี่ตอนนี้ก็กำลัง แบ่งแยกอ้อยกันครับ
โอ้ยตัดหูกระโดกี
ดูครับ เขากำลังแบ่งกันครับช้างที่มารับรางวัลเมื่อกี้ อันนี้ คุณผัวบอกว่าพอแล้วแต่คุณเมียยังไม่พอนะครับ <laughs> แม่เจ้าเลิฟครับ
อย่าปาก
บอกว่าไม่ค่อยโลภครับ
ไม่โลภค่ะไม่โลภแค่ลูกชายขายอ้อยหลายวัน
ไม่โลภ ไม่โลภครับแต่ว่าจะเอาเยอะๆว่าอย่างนี้ครับ
ไม่โลภค่ะไม่โลภ
หักออกรถจะไหนหักมันถิ่มรถ
นี่หยังต้นนี่หยังนั่น
เดี๋ยวเอามันขึ้นไหม หักรถ
ฮะ
ก็ตั้งทำไม
โอ้
เออ
ยอย่าปากไหล
ครับนี่ลูก เจ้าแม่เลิศรักครับไอ้มารวยเขาครับ เดี๋ยวจะเป็นไอ้หมาซวยแล้วเอง จากชื่อหมารวยจะเป็นหมาซวยแล้วจะโดนเขาเหยียบตายนะ
มันจังซี่ได้ดิคือกันได้ดิติดโตตายอ่ะ
ก็ไอ้สีอย่างนี้นะครับที่พี่เล็กโยนเสาไปทับนะครับ พอวิ่งมาไม่รู้เรื่องอันนี้ก็วิ่งมาโดนพี่เล็กเหยียบอีกแล้วครับ
ไม่เหยียบตายจะได้เอา
เกือบแล้วครับเกือบแล้วครับ นี่น้องก็กำลังแบ่งกันครับมี พ่อของอรไทยพี่เล็กพ่อเลือดลักแล้วก็พ่อเลิฟมาเอาแล้วนะครับครับผม แล้วก็เหลือหลายคนครับ ใครมาเอาก็ได้นะครับบอกแล้วไม่มาเอาก็ไม่ได้นะครับ ครับ
ทองคำมีน้ำบ่อหน้านะครับ
บ่เล็ก
จะไปกินอยู่ข้างหน้านะ
ไม่มีครับมี
เดี๋ยวพ่อเล็กสิเป็นโรคเบาหวานได้ขนาดกินหวานหลายนั่น เต็มแล้วบ่
ไม่ต้องย่าน
โอ้ ที่ไปมัดไม่ได้ยังอยู่บอกอันนี้มันถิ่มที่ตัดมันออกอยู่หักออกรถ ให้มันเกิดไหม ครับ ตอนนี้กำลังคุยกันไม่ค่อยจะเข้าใจแล้วครับ
หูหนวกได้ค่ะนั่น
คุยกันไม่เข้าใจไม่ค่อยจะเข้าใจแล้วนะครับ
ยาแก้โรคเบาหวานอะไร กินยาแก้โรคอีหยัง
มันก็แก้ความดันแก้ อะไรพวกนี้นะครับผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องสรรพคุณนะครับแต่ผมไว้ต้มกินตอนเช้า เขาเอิ้นต้นยังกับจานเล็ก
ฮะ
เขาเอิ้นต้นยังกันนั่น
โอ้อันนี้ ถ้าในเรื่องป่าช้างเหงา
โอ้ป่าช้างเหงาครับ
ถ้าว่าพูดในภาษาไทยทางการแพทย์นานโอ้ย
น้ำเฉาเหวยเขาบอกโอ้โห ครับ นี่ น้องพอถ่ายพอแล้วครับครับขอบคุณนะครับ มีรายเด็กจะเรียกรับใช้ใหม่
ก่อนก็ได้ไปบึ้นแล้ววะ
คนมาทีหลังก็ไปหมดแล้วพี่เล็กมาก่อนเขายังไม่ได้ไปนะครับ
พอลังมาก่อนหมู่แล้วพากันติดกันนั่น
แล้วก็ ดีใจกับชาวช้างนะครับที่มี FC ผู้ใจบุญใจกุศล มองเห็นความสำคัญของช้างมองเห็นความลำบากของชาวช้าง ได้มาซื้ออาหารเลี้ยงช้างและให้ค่าขนมช้างนะครับคือคุณเจเฮียงมาจากชลบุรีนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับก็ยังไงก็ขอให้ท่าน มีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับมีโชคใหญ่เหมือนช้างนะครับ ที่ได้กระทำบุญในครั้งนี้
ดีเด้อเรียกประโคกไทยอ่ะ
ทางพวกเราชาวช้างไม่มีอะไรจะตอบแทนนะครับมีแต่คำว่าขอบพระคุณนะครับจากใจจริง
นะฮะเนี่ยมันแน่มากเสียบ ใช้ตายครับ ดีขึ้นกันเลยนะ
โอ้ นี่มาตั้งแต่ก่อนเขานะพ่อเลิศรักครับยังไม่ได้อ้อยขึ้นรถสักลำเลยครับ
ยังเลยยังเลย
หัวแต่ใจเย็นพี่เล็กจะเอาหมดก่อนแล้วครับดู
ช้าๆได้พระเล่มงาม
พี่เล็กจะเอาหมดก่อนแล้วนะครับพี่เล็กไม่ค่อยโลภนะครับ
อันนี้นี่ครับนี่ มาหลังช้าๆได้พระเล่มงาม
อ๋อได้มาเก็บขยะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อันนี้คือเอาไปก่อนจะได้รำ อยู่หลังได้ต้นนะครับ
เป็นยังไงครับรำอ้อยเป็นยังไงครับรำอ้อย
อย่างนี้ครับรำ
ดูรำอ้อยพี่เล็ก <laughs> นี่ครับเล่นมุกพี่เล็ก
เขาไม่ได้พูดแล้วนะครับเป็นต้นเขาเรียกว่าเป็นลำ
เป็นลำนะครับ โอ้ตอนนี้ ห่วงมากเลยครับ ไอ้น้องมารวยเขานี่ห่วงมากเลยใครโดนไม่ได้นะครับห่วงครับ นี่ครับคุณแม่เขาครับห่วงครับ
ห่วงแล้วเนาะ
แต่ก่อนบอกไม่รักหมาครับไม่อยากไม่ชอบเลี้ยงหมาครับพอได้มาแล้วใครไปโดนไม่ได้เลยครับ
ฮะ โอ้ปามาแต่อันนี้เนาะ ด้วยกรอบด้วยอันนี้
เอาเด้อเอาเด้อ เอาโลดเอาโลดเอาโลด วันนี้ก็ โอ้กำลังหลั่งไหลกันมาครับนี่หักออกโลดพะไง หักทิมเลย ผมที่ตัดให้มันเกิดไหมหักโลด เอาไปเห็นอย่างมันบอกเขาหักหลายคนแล้วก็บอกหัก อันนี้พ่อเจ้าดาวนะครับมาแล้วนี่น้อง ปีใหม่ครับผม เราชาวช้างไม่ทิ้งกันครับมีรายแบ่งปันกันคนละเล็กคนละน้อย นี่แม่ปีใหม่ครับแม่น้องปีใหม่ครับ
มาถึงอ่อยคอยเนี่ย
คุณพ่อไปไหนไม่มาทำแล้วครับ
คุณพ่อจะเอาแม่ต่ายไปหาพ่อดอยค่ะ
อ๋อจะไป เอาน้องใหม่แล้วครับ
ใช่แล้วจะไปเอาน้อง
แล้วไม่ติดแล้วครับที่ทับมานะ มาหืออะไรหือ
ไม่ติดค่ะ
<laughs> อะไรหือครับนี่
ไม่ติดค่ะ ท้องล่มซื่อ
ฮะ โอ้ยกับเขาเจาะจงมากสิคอยกระจักที่วางใดเนาะ วันนี้ครับ
นี่ดู
จานเอ็ม
ไม่ได้อะไรเอาแค่เบิร์ดครับ
มายังไงครับนี่มายังไงครับนี่
มาช่วยเขา
มากี่คนครับ40 คน
40 คนไง
<laughs> มา40 คนแล้วครับนี่
100 คนนะครับ
โอ้100 คนมีเหรอครับ แปะมีมันมีแค่40 80
อะไร ไม่ใช่
ยังอยากเล่นน้ำเขาเบิ่งวันนี้อยากเล่นน้ำเขา
อ๋อฮัลโหล
มันอิจฉา
จับคนต่าง
ไปเล่นก็
นี่มาจากไหนไม่รู้ครับ นะครับเอา
เนี่ยว่าจะมาแจมว่าจะมาแจมเขา
พ่อแล้วบอกหมู่เขานั่น
นี่ ผมว่าผมจะมาแจมเขาครับสวัสดีครับพี่ทุกท่านนะคร
ครับ ครับ ครับผม ครัับ
บสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีงามๆนะครับ
ครับ
มันเป็นคือการสีมันคล้ายๆกัน
คนอยากได้อ้อยก็แบกเอาเลยครับ
ไม่เป็นไรครับผมซื้อเอาไว้แล้วครับ
อ๋อครับผมไม่ถ้าอยากได้ก็แบกเลยผมไม่หวงหรอก
ผมไม่ได้ว่าโอ้เดี๋ยวแบกเอาโอ้
แต่
ดูก็ทำอะไรครับ
ให้แบกเอานะไม่ได้ให้เอารถมาใส่เอาให้แบกเดินไปเลยนะครับ
โอ้ แบกก็แบกได้
แบกได้สักกี่ลำครับนี่
มีเสียงสูงด้วยครับ มีเสียงสูงครับ
เสียงสูงใช่ไหมครับอันนี้ก็คนวุ่นตรงไหนก็สมาชิกก็วุ่นวายตรงนั้นครับนี่
เบน
เจมครับเจม
นี่คือน้องเบนนะครับชื่อเบนนะครับ
ไหน ไม่ใช่ชื่อตัวผู้ คุณอย่ามั่วคุณอย่ามั่วคุณอย่ามั่ว
ผมเรียกน้องเบน ผมเรียกน้องเบน
นะครับ
ลูกพี่เล็กกันนะ
อ๋ออันนั้นคนอันนี้หมาคุณอย่ามั่วแล้ว
นี่เอาชื่อน้องเบน
แน่แน่
ไปกัด
มันจะกัดกันครับมันจะกัดกัน
กูกลัวลง เบน เจ๊ฮัลโหล
นี่ครับจานเอ็มมายังไงไม่รู้นะครับ อยู่ๆโผล่ขึ้นมาได้ยังไงครับ <laughs>
โอ้โหมาได้
เส้นทางหากินเส้นทางหากินใช่ไหมครับแถวนี้ครับ
ชิด ตอนแรก มดดินใช่ไหมครับ
เออ
มดดินอยู่
มุดดินอยู่
แล้วโผล่มาครับ แล้วโผล่มาครับอย่างกระเห็ดเลยครับ
ครับ <laughs> ฟัง
ตอนแรกก็มดดิน
ครับผมขอบคุณคือกันครับขอบคุณคือกันครับสวัสดีครับครับ ดีใจที่ชาวช้างได้กินครับดีใจ
เดี๋ยวจักหน่อยจะเอารถมาเข็นเอาอะไร
เหลือลุงลือ ไหน หมดเวลาแล้วครับ
อ้าว
หมดเวลา
ทำไมคุณเป็นคนอย่างเงี้ย
ก็หมดเวลาแล้วครับหมดเวลา
เห็นแก่ตัวจังเลย
<laughs> ผมไม่ได้เขาไม่ได้เรียกว่าเห็นแก่ตัวก็หมดเวลา โปรโมชั่น หมดแล้ว
อ๋อ
ช่วงมีช่วงโปรโมชั่นกับ
เดี๋ยวแบกไปไว้ทาง
ช่วงหมดโปรโมชั่นนะครับ
ฝั่งนู้นได้ไหม
ไหน
แบกไปไว้ฝั่ง
ไม่ได้ครับถ้าแบกก็คือแบกไปบ้านเลยครับ
ไม่ใช่ ผมเข็นรถมาครับ
<laughs>
ไม่เป็นไรผม
อัน
มีอ้อยอยู่ครับซื้ออ้อยมาแล้ว
นี้เซลกันเล่นนะครับเซลกันเล่นครับ
ครับ
ตอนนี้ก็แจกอ้อยกันไปเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับฝาก ช่องพลายทองคำไว้ด้วยนะครับ อิ่มเป้เลยพลายทองคำเจออ้อยเข้าไปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับก่อนจากกันก็ขอให้ทุกท่านทุกคน ที่รับชมในช่องของเรา จงมีความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยกันยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับรักทองคำน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆ ฝากทองคำไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ ทองคำเจอแต่ของหวานแบบนี้ครับอย่าเพิ่งเปิดบ่อน้ำมันเหมือนโอเล่นะครับ รอให้ถึงสงกรานต์ก่อนนะครับทองคำครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ผม ครับผม ครับ เยี่ยมเลย